วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่มาตามติดชีวิตหลินรุ่ง รุ่งหลิน สองพี่น้อง มาดูเขากำลังถอนผักเล็กๆ แบ่งออกไปขาย
แบ่งไป ก้าเวียด ต้นกล้า
แบ่งออกไปทำเป็นต้นกล้า
เงียบเลี้ยวลงเฮ็ด
อีกก็มี ที่เหลือก็เก็บไปขาย แบ่งไปขาย
ไม่ตังหรอก ตังสักบาทเลย
ยายมาเบิดเงินยายเบิด เงินที่เขาลงทุนให้ ที่ลงทุนให้บอกไปเปิดด้วยลูกน้ำนะ เปิดยัง มันได้บ่
ต้องถอนออกอีกเนาะเนี่ย มัน เยอะเกิน
อ่ามันหนาเกิน
มันหนาเกิน เดี๋ยวมันก็จะแคะ จะกลายเป็นต้นแคะ
แย่งแย่งอาหารกัน
วันหลังจะมาดูใหม่ จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมใหม่
ขอบคุณค่ะ เอ้ายายเจ้าคือได้มาไวแฮะ
รอติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชม รวย อย่าเหยียบผักนะลูก อ้ายเฮ้ยยิ่งบอกยิ่งเหยียบ โอ้ย
มาอันนั้นบ่มาอิงฟ้าบ่
เอ้ยเขาเอิญลูกนั้นน่ะลูกเขา เขาบ่มีลูกแล้วเขาเลี้ยงมาเป็นลูก
กำลัง เอาต้นกล้ามา
นี่อิงฟ้ามันคือ
ปักชำ
แค่เดี๋ยวนี้นะ มันคือหาขึ้นงามขึ้นแท้ เก้นะ โอ้ หอยตีนใหญ่บ่ใหญ่
อ้าวแข็งแรง
ก็เบิ่งโตเขาเด้
แข็งแรง รุ่งหลิน ชาแนลนะคะ ช่อง YouTube ของเขา เข้าไปดู ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เขาหน่อย
อยู่ลุงลองเปิดด้วยนะกอกนะเออไปเปิดบ่าวพุ่นก่อน ไปเปิดบ่าวว่าบ้องเอาไตต้นไม้วะ บ่เปิดเสียเปิดบ่าวค่อยต่อมาจากทอ